ครูหายตัวไป 6 วันในป่าที่ประเทศเบลเยียม นี่คือหลักฐานการตามหาครูของตำรวจ
มีหลักฐานยืนยัน อันนี้คือเป็นเอกสารของตำรวจนะ politie นะ นี่คือ politie ก็คือว่าเป็นเอกสาร ลงบันทึกประจำวันของตำรวจที่นี่ในการตามหาคุณครู คือคุณครูเนี่ยได้หายตัวไปที่ป่าที่อันเดเนอร์ ประมาณ 6 วัน ครูหายไปกับลูกศิษย์คุณครูอีกคนหนึ่งที่ติดตามคุณครูไปด้วยหนึ่งคน วันที่หายตัวไปนะครูจะให้ดู คือวันที่ Woensdag Woensdag ภาษาเนเธอร์แลนด์ภาษาดัตช์นะ มันแปลว่าวันพุธ วันพุธที่ 2 เดือน 11 ปี 2022 นี่เห็นไหมเอ่ย ตรงที่ครูไฮไลท์ไว้นะ นี่เอง ตรงนี้นั่นก็คือเป็นวันที่คุณครูได้หายตัวไป